สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเถ้าแก่น้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รถไม่ได้ออกงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู ช่างต่ายนะคะทำรถแมคโครนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้กำลังรื้อเพราะว่ามีปัญหาอะไรพ่อ
รั่วซึม
มันรั่วซึม
อืม
มันมันขุดมันก็ขุดได้แต่ว่าน้ำมันมันมันเต็ม มันรั่ว
น้ำมันมันซึมนะคะ
รั่วซึมรั่วซึม
อันนี้นะคะก็จะเป็นสภาพแมคโครที่หลังจากพ่อบิวใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ใช้งานหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน คิวงานเยอะมาก อันนี้เป็นโคมัสุร้อยยี่นะคะ ก็ตอนนี้กำลังรื้อทำแผง control นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจช่างนะคะ ก็เลยต้อง รื้อค่ะ รื้อ ตอนนี้นะคะก็ระหว่างรอพ่อรื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไป แขวนพวงมาลัยให้แม่นางทุกคันกันค่ะ ไป พวงมาลัยไหมจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็แขวนแม่นางแมคโครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแขวนรถอื่นๆต่อกันค่ะก็ตอนนี้นะคะ ฝนได้ทำการแขวนพวงมาลัยแม่นางรถทุกคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมารีวิว ภายในรถแล้วก็การทำรถของป๊าป๊าเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่อง อ่าที่หลายๆคนนะคะ ถามกันเข้ามาใน TikTok ถามว่าฝนอะขับรถแมคโครได้ไหม ฝนขับได้นะคะ ตอบเลยว่าขับได้ แต่ก็คือยังไม่เก่งทีนะคะ ก็คือก็จะสามารถขุดหน้าดินตักใส่สิบล้ออะไรเงี้ยที่มันเป็นงานง่ายๆได้นะคะ แต่ฝนไม่สามารถลอกคลอง ขุดร่องยกสวนอะไรเงี้ยฝนทำไม่ได้นะคะ ก็คือมันเป็นอะไรที่มันยากมาก ถ้าเราทำไม่ตรงเนี่ย มันจะเสี่ยงกับ งานเราก็จะเสียไปเลยนะคะ ก็คือ เคยหัดนะคะ แต่ก็คือทำไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะ พาไปดูรอบๆรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในรถแมคโครที่บ้านนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเดิมๆนะคะ ภายในก็จะคักนิดนึง เพราะว่ารถใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ระบบต่างๆนะคะ ส่วน control ก็จะเป็น control ยาว อันนี้ถ้าเขาเรียกกันเขาเรียกกันว่าอะไรนะ control นักมวยหรือเปล่า เวลาขับมันก็เหมือนต่อยมวย อันนี้ก็จะเป็นตัวเดินแปลงที่เหยียบนะคะ ขับสนุกนะ อันนี้ก็ มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยน เป็น control แบบ สั้นนะคะ เดี๋ยวรอดู อันนี้นะคะก็ รอบนอก ดินไม่ได้แคะ ว้าย มีกระป๋องเบียร์ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็น ปีกนะคะ ที่พ่อเรา ทำเอง ประดิษฐ์ขึ้นเอง มีรูปอยู่นะคะ ไปติดตามดู พ่อบิวใหม่หมดทั้งคัน ทำเองหมดทุกอย่าง อันนี้ก็คือ ครั้งแรก
อืมพอข้างต่อไปก็จ้าง
ครั้งต่อไปก็จ้าง เพราะว่าเป็นแล้ว อันนี้นะคะ เป็นการทำแผง control นะคะ ก็คือ ถ้าถามว่าพ่อเราทำเป็นไหม ตอบได้คำเดียวค่ะ ว่า
ไม่เป็น
<laughs> ไม่เป็นนะคะ ซอพึ่งนะคะ คุณแม่
ครับครับ
แสนสวย
ครับครับ
อันนี้ก็จะบอกก่อนนะคะว่าเป็นการรื้อครั้งแรก แล้วก็ครั้งต่อไปก็คงจ้างช่างนะคะ
ขี้เกียจ
เพราะทำเป็นแล้ว อันนี้ก็รื้อเพื่อการศึกษานะคะ พ่อเราชอบ ศึกษาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงบนที่รื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงบน ช่วงตรงที่ถูกรื้อไปนะคะ ก็จะเป็นแผง control นะคะ ก็คันนี้ ตอนได้มาก็คือสภาพแบบไม่โอเลยอะ เป็นแบบผุเลยอะ ตอนนี้พ่อเราก็มาแปลงทำสี
เหลือตัวนู้นอีกยังไม่ได้รื้อ เอาตัวนี้ก่อนปวดหัว
มันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยนะ ถ้าคนไม่เคยทำอะ เช่นพ่อเรา รื้อแล้วประกอบถูกไหมพ่อ
ไม่ถูกไม่รู้
<laughs>
หรือมั่วๆไปงั้นแหละ ต้องหัดทำไม่หัดทำจะเป็นละ
น่อ
อืม ของทุกอย่างมันต้องลอง
นะคะ
จริงไหมแม่มึง
ก็จบแล้วนะคะกับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาบ้างมีไร้สาระบ้างก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ช่องเถ้าแก่น้อยรถเกี่ยวข้าวด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
I could run through the fire, I could conquer the night. If I could make it, if I try to draw the red light. I could run through the fire, I could conquer the night. If I